วางตอนนี้ไม่ต้องรอชาติหน้า พระธรรมเทศนา โดยหลวงปู่ฝั้นอาจาโร วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร หลายครั้งนะครับที่เรามีความทุกข์ นั่นก็เป็นเพราะว่าใจของเรายังไม่ยอมวางนั่นเองครับ เรื่องบางเรื่องผ่านไปนานแล้ว แต่ใจก็ยังเก็บเอาไว้ ยังคิด ยังยึดอยู่เหมือนเดิม ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว ทุกอย่างมันเกิดขึ้นภายในใจของเรา และมันก็จบลงได้ที่ใจของเราอีกเหมือนกัน หลวงปู่ฝั้นท่านได้สอนว่า ทุกข์สุขดีชั่วภพชาติทั้งหลาย มันไม่ได้มาจากไหนเลย มันล้วนแต่มาจากใจของเราเอง ดังนั้นถ้าเห็นว่าสิ่งใดที่เป็นของหนัก เราก็สามารถวางได้ทันที เพราะบางทีทางออกของชีวิตมันอยู่ที่ตรงนี้แหละครับ เรามารับฟังพระธรรมเทศนา จากหลวงปู่ฝั้นอาจาโรกันครับ วางตอนนี้ไม่ต้องรอชาติหน้า ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ ได้นำมาจากหนังสือ รวมพระธรรมเทศนาหนึ่งร้อยแปดกันเล่มที่สอง ที่ระลึกในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย ฟังเทศน์ก็ฟังกันมามากแล้ว บัดนี้เราต้องฟังธรรม ธรรม เราก็รู้จักแล้วทางภายนอก มันก็เหลือแต่ภายใน ฟังธรรมด้วยหูนั้นไม่พอ ต้องฟังด้วยใจ ดูด้วยใจตัวเอง แล้วปฏิบัติจากภายในนั่นแหละ คือวินัยที่แท้จริง ที่พาเราออกจากความชั่วและความทุกข์ได้ สิ่งทั้งหลายมันเกิดมาจากภายในไม่ใช่ภายนอก เช่นผลมะพร้าวมันจะงอกขึ้น มันก็งอกขึ้นจากข้างใน ทีนี้มันเกิดเป็นต้นแล้ว มันจะเป็นลูกก็เกิดขึ้นจากต้น มันไม่ได้ปลิวจากที่อื่นมาติดเอา นี่เปรียบเป็นอย่างนั้น ทีนี้ภายในจิตใจของเรา มรรคผลก็อยู่ภายใน ส่วนนิพพานก็อยู่ภายใน สุขทุกข์ก็อยู่ภายใน ไม่ใช่อยู่ภายนอก ทีนี้ศาสนา ตัวพระพุทธศาสนา นั่นก็อยู่ภายใน ท่านไม่ได้ว่าอื่นไกล ปริมณฑลของศาสนา กว้างศอก ยาววา หนาคืบ พิจารณาดูสิ มีเท่านี้แหละ ปริมณฑลศาสนา เบื้องบนเพียงศีรษะเรา เบื้องต่ำเพียงพื้นเท้า ข้างขวาติดแขนขวา ข้างซ้ายติดแขนซ้าย ข้างหน้าติดหน้าอก ข้างหลังติดแผ่นหลัง ปริมณฑลศาสนามีเท่านี้ เราก็มาพิจารณาในนี้ ให้มันรู้ในนี้ ในโอวาทปาติโมกข์ท่านได้กล่าวไว้ว่า สัพพปาปัสสะอาการนัง กุศลสูปสัมปทา สุจิตตะปริโยทัปปนัง เอตังพุทธานะสาสนัง ถ้าแปลใจความเป็นภาษาของเราแล้ว ท่านบอกให้ละความชั่วทางกาย ทางวาจา และทางใจ สิ่งใดมันชั่วท่านให้ละ สิ่งใดไม่ดีไม่งามท่านให้ละ ไม่ไปกระทำทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจ ทีนี้ กุศลสูปสัมปทา พากันทำกุศลให้เกิดให้ดีขึ้น ทั้งทางกาย ทางวาจา ทางใจ ให้กระทำคุณงามความดี สจิตตปริโยทัปปนัง ชำระดวงใจให้ผ่องใส ท่านว่าชำระดวงใจ ท่านไม่ได้ว่าอันอื่นผ่องใส ใจผ่องใส เอตังพุทธานะสาสนัง นั้นเป็นศาสนา ท่านไม่ได้ให้ละความชั่วจากอื่น จากกายจากใจเท่านี้แหละ ความสุขทุกข์ก็ไม่ได้มาจากอื่น เกิดขึ้นจากในกายของเรา เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงว่าให้ฟังข้างใน การประพฤติการปฏิบัติ ถ้าเราไปดูแต่ข้างนอก ไปฟังแต่ข้างนอก เราก็มองไม่เห็น หรือเห็น มันละไม่ได้ วางไม่ได้ เช่นว่าความเกิดอย่างนี้ เราก็มองเห็นคนเกิดมา คนแก่เราก็มองเห็น แต่เราละไม่ได้ ความเจ็บไข้ได้พยาธิ เราก็มองเห็น แต่เราละไม่ได้ คนตายเราก็มองเห็น แต่เราละไม่ได้ อันนี้ในพระธรรมคุณ ท่านจึงบอกไว้ว่า เอหิปัสสิโก จงร้องเรียกสัตว์ทั้งหลายมาดูธรรม ท่านให้มาดูธรรม โอปนยิโก ท่านให้น้อมเข้ามา มาดู ดูความเกิด อะไรมันเกิด ตัวเรานี้เป็นผู้เกิด ถ้าเราเห็นความเกิดของเราว่าเป็นทุกข์ มันก็ละเอง ถ้าเราไม่เห็นในตัวของเราว่าเป็นทุกข์แล้ว มันก็ละไม่ได้ เปรียบอุปมาอุปไมย เหมือนกับเรายกของหนักๆ ถ้าเรารู้จักว่ามันหนักแล้ว เราก็วาง ถ้าเราไม่รู้จักหนัก มันก็ไม่วาง นี่แหละ ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเราเห็นความเกิดเป็นทุกข์แล้ว เราก็หยุดจากการเกิดทั้งหลาย ถ้าเราเห็นความแก่แล้ว มันก็ถอนราคะ โลภะ โทสะโมหะ ความโลภ ความโกรธ ความหลงได้ ทั้งความทะเยอทะยาน ดิ้นรน หรือความอยากทั้งหลาย นี่ยิ่งเห็นความเจ็บไข้ได้พยาธิ ยิ่งทุกข์แสนทุกข์ ร้องโอยคางโอยอยู่อย่างนี้แหละ ถ้าเราเห็นอย่างนี้แล้ว ก็ยิ่งวาง ยิ่งละ ละอุปทาน การยึดทั้งหลายทั้งหมด ว่าสิ่งนั้นเป็นของเรา สิ่งนี้เป็นของเรา รวมเข้าแล้ว ตัวของเราก็ไม่เป็นตัวของเราแล้ว มีแต่บ่นที่เจ็บ มีแต่บ่นที่ปวด ตรงไหนๆก็เหมือนกัน เราเห็นจริงแจ้งประจักษ์แล้ว จิตของเราก็ถอนอุปทาน การยึดถือ หรือละสักกายทิฏฐิได้ รู้ว่าที่ถือว่าเป็นตัวเป็นตน เป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นเราเป็นเขา มันเป็นไปไม่ได้ เมื่อเราเห็นเป็นอย่างนี้แล้ว จิตมันก็สงบภายในได้ มันไม่มีความพัวพันในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ไม่มีความทะยานอยากในสิ่งเหล่านั้น เมื่อรู้ว่าไม่มีแก่น ไม่มีสาร ไม่มีสาระ มันก็เลิกก็ละได้ นี่เป็นข้อสำคัญ ทีนี้เราน้อมเข้ามาพิจารณาถึงความตาย เมื่อเห็นความตายเข้ามายิ่งเบื่อหน่าย หมดความกำหนัดยินดี ความโลภ ความโกรธ ความหลง ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้ว มันไม่ได้อะไรสักอย่าง ไม่เป็นแก่น ไม่เป็นสาร ไม่มีสาระ มันก็เลยละหมด สิ้นอุปทานการยึดถือ และไม่มีความสงสัย คือวิจิกิจฉา ศีลพัตตปรามาส การลูบคลำศีลก็ไม่มี นี่แหละ เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงว่าให้ฟังธรรม น้อมเข้ามาพิจารณาในตัวของเรา ให้พึงรู้พึงเห็น ที่พระพุทธเจ้าท่านละราชสมบัติได้ ก็เพราะอันนี้ ท่านตรัสรู้ก็รู้อันนี้ คือตัดกิเลส ตัดตัณหา ตัดราคะ โลภะ โทสะโมหะ เมื่อเห็นแล้วมันก็ตัดเอง เมื่อเรารู้เราเห็น ก็ดังอุปมาในเบื้องต้น คือเมื่อเรายกของหนักไว้ พอเรารู้ว่าหนัก เราก็วางเอง แม้บุคคลอื่นจะห้ามไว้ไม่ให้วาง ก็ห้ามไม่ได้ เหมือนกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านละราชสมบัติได้ ก็เพราะท่านมาเห็นสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นต่อไป ให้พากันเข้าที่ นั่งฟังภายในให้มันเห็นจริงแจ้งประจักษ์ลงไป พิจารณาเท่านี้แหละ อริยสัจธรรมทั้งสี่ เข้าวิปัสสนาเพ่งพิจารณา เอา นั่งเข้าที่ นั่งให้สบาย เพ่งดูให้มันรู้มันเห็น นั่งเพ่งพิจารณาให้มันแน่นอนลงไป เมื่อเห็นสิ่งใดเกิด ก็เห็นเกิดเป็นทุกข์ อะไรมันเกิด อะไรมันแก่ อะไรมันเจ็บไข้ได้พยาธิเล่า อะไรมันตาย ทีนี้เมื่อเห็นสิ่งเหล่านั้นเกิด สิ่งเหล่านั้นแก่ สิ่งเหล่านั้นเจ็บไข้ได้พยาธิ สิ่งเหล่านั้นตาย พิจารณาต่อไปว่า สิ่งที่ไม่เกิดล่ะ สิ่งที่ไม่แก่ล่ะ มันก็มี สิ่งไม่เจ็บไม่ไข้ ไม่ตาย มันก็มี สิ่งไม่ทุกข์มันก็มี มันเป็นคู่กัน เหมือนมืดกับสว่างอย่างนี้แหละ ความร้อนและความเย็น มันก็คู่กัน เหมือนจิตวิญญาณปฏิสนธิ ขันธ์ คือกองรูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ ก็เกิดขึ้น เมื่อเรารู้แล้ว เรากำหนดเห็นผู้รู้อยู่ภายใน ผู้รู้ว่านั้นดี นั้นชั่ว นั้นสุข นั้นทุกข์ เรารู้แล้ว เมื่อมีผู้รู้ รู้ว่าเกิด รู้ว่าแก่ ใครเป็นผู้รู้ เราก็โอปนยิโก น้อมเข้าหาผู้รู้นั่นแหละ รู้ว่าเจ็บ ใครเป็นผู้รู้ล่ะ รู้ว่าตาย ใครเป็นผู้รู้ล่ะ รู้ว่าทุกข์ ใครเป็นผู้รู้ล่ะ ถ้าเราน้อมเข้าตรงผู้รู้แล้ว สิ่งเหล่านั้นมันก็ดับไปเอง เมื่อเรารู้สิ่งเหล่านั้นแล้ว มันก็ไม่เกิด เมื่อเกิดไม่มีแล้ว แก่มันก็ไม่มี แก่ไม่มีแล้ว ความเจ็บไข้ได้พยาธิ มันก็ไม่มี ความเจ็บไข้ได้พยาธิไม่มีแล้ว ความตายมันก็ไม่มี เมื่อความตายไม่มีแล้ว ความทุกข์มันก็ไม่มี จะเอาอะไรมาทุกข์ละนั่น มันก็มีแต่พุทโธ ผู้รู้อยู่นี่แหละ ที่เราตายแล้วก็เกิด มาเวียนว่ายตายเกิด ก็เพราะไม่มีพุทโธ คือไม่มีผู้รู้นี่แหละ บัดนี้เราจะทำให้รู้ เราอยากรู้สิ่งใดเป็นอะไร จึงให้น้อมกายเข้ามาภายใน อะไรอะไรมันออกไปจากภายใน ดีก็ดีจากภายใน เมื่อภายในเราไม่ว่าแล้ว สิ่งเหล่านั้นภายนอกเขาว่าไหม ในคำสอนท่านว่า อัจฉตาวาพหิตตา อัจฉตาคือภายใน พหิตตาคือภายนอก ภายนอกคือนอกจากจิตของเรา ภายในคือในจิตของเรา ผู้นี้เป็นผู้ปรุง ผู้นี้เป็นผู้แต่ง เหตุนั้นพระพุทธเจ้า จึงให้น้อมเข้ามาพิจารณาภายในของเรา ปัจจตัง รู้เฉพาะตนเท่านั้น ถ้าตนไม่ก่อภพก่อชาติแล้ว มันจะมาจากไหนล่ะ ไม่ก่อเวรก่อกรรมแล้ว กรรมเวรมันจะมาจากไหน ถ้าจิตของเราสงบนิ่ง มันไม่ส่งไปข้างหน้ามาข้างหลัง ข้างซ้ายข้างขวา ข้างบนข้างล่าง ตั้งเฉพาะท่ามกลางความรู้อยู่นั้น มันไม่สำคัญมั่นหมาย อดีต อนาคต กำหนดดูอยู่แต่ในปัจจุบันนี้ นั่งดูอยู่เดี๋ยวนี้ มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ทุกข์ก็เราไปว่าเอา สุขก็เราไปว่าเอา เมื่อเราไม่ว่าสุขแล้ว มันจะมีไหม เราไปยึดเอาสุข มันก็เลยเป็นสุข เราไปยึดเอาทุกข์ มันก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้น เราต้องตั้งสงบนิ่งอยู่ อย่าให้โอนเอียงไปนั่นไปนี่ ให้ตั้งอยู่ที่พุทโธ คือผู้รู้อยู่ภายใน เราทั้งหลายอยากพ้นทุกข์ ทุกข์อยู่ที่ไหน ทุกข์ไม่ได้อยู่ในต้นไม้ ภูเขาเหล่ากา คือดวงใจเรานี้เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะความหลง ทีนี้การพ้นทุกข์ ที่เรานั่งอยู่นี้ จิตของเราไม่มีความเบิกบาน พุทโธ คือกำหนดผู้รู้อยู่ มันไม่ทุกข์ จิตมันไม่ทุกข์ ก็แปลว่ามันพ้นทุกข์ สุข เพราะมันไม่ทุกข์ นี่ไม่ใช่อื่น ทุกข์ไม่ใช่ผ้าผ่อนท่อนสบาย ที่อยู่ที่อาศัยมันทุกข์ ไม่ใช่เงินทองมันทุกข์ ญาติพี่น้องมันทุกข์ก็ไม่ใช่ พ่อแม่พี่น้องมันทุกข์ ข้าวของเงินทองมันทุกข์ การงานมันทุกข์อย่างนั้นหรือ ก็เรานั่งอยู่นี่แหละ ก็ดูสิ เรานั่งอยู่เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรสักอย่าง การที่ไหนมี งานที่ไหนมี ให้นั่งอยู่เฉยๆ ทำไมมันทุกข์ล่ะ นั่นแหละ ทุกข์เพราะจิตของเรามันหลง เหตุนี้ให้พากันนั่งดู ต่อไปนี้ให้ฟังธรรมของตัว มันเป็นกุศลธรรม หรืออกุศลธรรม กุศลธรรมคือจิตฉลาด จิตมีความเยือกเย็น จิตมีความเบา ความสบาย กายะละหุตา จิตตะละหุตา เมื่อจิตเบาแล้ว กายก็เบา เมื่อจิตของเราเป็นสมาธิแล้ว มันมีความอ่อนนิ่มนวลในจิตในใจ ยิ้มในใจ อิ่มอกอิ่มใจ ใจไม่วุ่นวาย ใจว่านอนสอนง่าย มันเป็นอย่างนี้ มีความอ่อนละมุนละไม ไม่ใช่อ่อนแอ เบายิ่งกว่าสำลี ยิ่งกว่าหมด อิ่มอกอิ่มใจ เกิดปิติขึ้น อิ่มยิ่งกว่าหลับกว่านอน อิ่มยิ่งกว่ารับประทานอาหาร เมื่อจิตมันสงบแล้ว มันสบาย เบาหมดไปทั้งร่างกาย ให้รู้จักนี่จิตเป็นกุศล แล้วอกุศลล่ะ จิตทะเยอทะยาน จิตฟุ้งซ่าน มันไม่สงบ มีแต่ปวดตรงนั้น ปวดตรงนี้ ไปยึดเอาอันนั้น ไปยึดเอาอันนี้ มาเป็นของตน ไปยึดเอาสิ่งโน้นสิ่งนี้ มาเป็นของตน มันก็เลยเป็นทุกข์อย่างนี้แหละ ต่อไปนี้ให้พิจารณาอัพยากตธรรม สุขมันก็ไม่ใช่ ทุกข์มันก็ไม่ใช่ มันไม่ได้ไปยึดเอาสุข มันไม่ได้ไปยึดเอาทุกข์ อุเบกขาวางเฉย ไม่ได้ส่งไปข้างหน้าข้างหลัง ไม่ได้สำคัญสูง สำคัญต่ำ สำคัญใกล้ สำคัญไกล สำคัญใน สำคัญนอก มันไม่ได้หมายเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ พุทโธเป็นความรู้จำเพาะอยู่อันเดียว เป็นเอกคตารมณ์ เป็นอารมณ์อันเดียว นี่แหละอัพยากตธรรม หรืออัพยากิจ ไม่ได้สำคัญมั่นหมาย ไม่ได้สำคัญเย็น ไม่ได้สำคัญร้อน สำคัญมืด สำคัญสว่าง หรือสมมุติทั้งหลายเหล่านี้ มันไม่ได้สมมุติว่าเป็นอย่างโน้น ไม่ได้สมมุติว่าเป็นอย่างนี้ วิมุตติแปลว่าหลุดพ้นไปหมด จุดสำคัญเป็นอย่างนี้ เหตุนั้นให้พากันเพ่งดูต่อไป ต่างคนต่างเพ่งเล็งดู หัวใจของเรามันคล้องอะไร มันคาอะไร ให้พิจารณา มันมืดหรือมันสว่าง ยถาภูตัง ญาณทัสนังภูตัง ความเป็นอยู่ในตัวของเรา มันเป็นอยู่อย่างไร เราก็เพ่งดูสิ ถ้ามันทะเยอทะยาน ยึดถือรูปรส กลิ่นเสียงโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ อายตนะภายนอก เราก็ค้นพิจารณา ถึงความเกิดแก่เจ็บตายนี้สิ เราชอบไหมความเกิด เราชอบไหมความแก่ เราชอบไหมความเจ็บไข้ได้พยาธิ เราชอบไหมความตาย เรายินดีไหม ถ้าไม่ยินดี ทำไมเราไปยึดโน่นยึดนี่ ไปเกาะที่โน่น ไปเกาะที่นี่ ดังที่ว่า ภวาภเว สัมภวันติ ภวะแปลว่าภพ สัมภวันติคือ ต่อไปต่ออารมณ์สัญญา อารมณ์ของธรรม เรื่องเป็นอย่างนี้ ธรรมารมณ์ กามารมณ์ รูปารมณ์ สัทธารมณ์ คันธารมณ์ รสารมณ์ โผฏฐัพพารมณ์ เราเอาอะไรเป็นอารมณ์เราก็ได้ เราเอาอะไรเป็นอารมณ์ เราก็ได้ไปเกิดเป็นสิ่งนั้น เมื่อเกิดแล้วมันก็แก่ ถ้าเรารู้แล้ว เราไม่ไปยึดอะไรทั้งหมด เราก็ไม่เกิด เมื่อเราไม่เกิดแล้ว เราจะเอาอะไรมาแก่ ถ้าเราไม่แก่แล้ว เราจะเอาอะไรมาเจ็บไข้ได้พยาธิ ถ้าไม่เจ็บไข้ได้พยาธิแล้ว จะเอาอะไรมาตาย ถ้าไม่ตาย จะเอาอะไรมาทุกข์ล่ะ มันก็หมดสิ สิ้นภพสิ้นชาติ เรื่องเป็นอย่างนี้ ทีนี้เราไม่สิ้นภพสิ้นชาตินะสิ ก่อภพก่อชาติไปเรื่อย ไม่มีที่สิ้นสุด ตอนนี้ไป ต่างคนต่างเพ่งดูสิ เราไม่ต้องการทุกข์ เราก็หยุดความเกิด ให้จิตมันนิ่งเฉย อย่าส่งออกไป พิจารณาให้มันรู้ เราว่าไม่ต้องการเป็นบาปเป็นกรรมอะไร ไม่ต้องการภัยไม่ต้องการเวร ไม่ต้องการความชั่ว ให้ดูสิ ผู้ใดเป็นกรรมผู้ใดเป็นภัย ผู้ใดเป็นเวร กรรมทั้งหลายไม่ได้มาจากอื่นไกล เช่นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม มันเกิดจากกายเกิดจากวาจาเกิดจากใจ นี่กายกรรมของเราก็ไม่มีแล้ว วจีกรรมของเราไม่มีแล้ว ยังเหลือแต่มโนกรรมนะสิ มโนกรรมคือความน้อมนึก เราระลึกอันใดอยู่ ความรู้สึกในตัวของเรา เราก็รู้ตรงนั้นสิ เมื่อจิตของเราวางหมดละหมด ปล่อยหมด มันก็หมดภัยหมดเวร หมดบาปหมดกรรม เพราะผู้นี้ไม่เป็นกรรมแล้ว กรรมมันจะมาจากไหนกัน ผู้นี้ไม่เป็นภัยแล้ว ภัยมันจะมาจากไหน ผู้นี้ไม่มีความชั่วแล้ว ความชั่วมันจะมาจากไหน เพ่งดูสิ ให้น้อมเข้ามาภายใน ฟังทางในมันปรุงมันแต่งสังขารจักร เครื่องหมุนเวียน ทีนี้พอเป็นอรหันต์จึงว่าหักซึ่งสังขารจักร คือหักอารมณ์สัญญา ความปรุงความแต่งนี้เป็นเครื่องจักรหมุน อิทังโขภิกขเว ทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขา นั่นของจริง คือความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย เป็นทุกข์จริงอย่างนี้แหละ เมื่อเราเห็นแล้ว เราก็มาดูหัวใจเราสิ ต่อไปนี้ให้พากันพิจารณา ให้มันรู้มันเห็น สันทิฏฐิโก ผู้ปฏิบัติรู้เองเห็นเอง จะไม่เห็นยังไงได้จิตของเราเอง เพ่งดูให้มันรู้มันเห็น ให้มันแน่นอนลงไป ให้มันเห็นจริงแจ้งประจักษ์ อย่าให้คนล่อลวงว่าสุขเป็นอย่างนั้นทุกข์เป็นอย่างนี้ ดีเป็นอย่างนั้นไม่ดีเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องสงสัยสุขจริงไหมทุกข์จริงไหมใจของเรานั่งอยู่เดี๋ยวนี้แหละ ให้มันรู้สิเกิดจริงไหมแก่จริงไหม ให้รู้สิ มันไม่เกิดจริงไหมมันไม่แก่จริงไหม ไม่มีใครไปก่อภพก่อชาติมันก็ไม่เกิดสิ เมื่อไม่เกิดแล้ว ความแก่จะมาแต่ไหนล่ะ นี่แหละให้พากันพึงรู้พึงเห็นต่อไป สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องของความทุกข์ที่มันหนักๆทั้งหลาย มันไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอกเท่าไหร่ แต่มันกลับไปกองอยู่ที่ใจของเราเอง ใจเราเก็บใจเรายึดเอาไว้ต่างหาก ชีวิตถึงได้หนัก ทั้งที่บางเรื่องมันจบไปตั้งนานแล้ว เราก็ยังคงเก็บเอาไว้ ความทุกข์เกิดที่ใจ มันก็ต้องดับที่ใจ ลองหัดปล่อยวางดูครับ วางความคิด วางอารมณ์ที่แบกอยู่ พอใจของเราวางได้ มันก็เหมือนกับการปลดของหนักจากบ่า แล้วเราจะรู้เลยว่า ความเบาสบายมันเป็นอย่างไร ธรรมะของหลวงปู่ฝั้นนั้นท่านสอนง่ายๆแค่นี้แหละครับ เห็นของหนักก็วาง เห็นทุกข์ก็วาง เห็นว่ามันไม่ใช่เราก็วาง ที่สำคัญ วางได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย ไม่ต้องรอชาติหน้า ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ